เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้มาขออนุญาตไกด์พ่อค้าฉบับเวอร์ชัน1เอาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ หมีอาจจะเล่นช้านิดนึงนะช่วงนี้เพราะว่าแบบหมีก็ทำทุกเกมอ่ะมันก็เลยอาจจะแบบทำไกด์ช้าแต่ก็พยายามนั่นแหละ แต่เกมอื่นช่วงนี้หมีเคลียร์หมดแล้วหมีก็เลยลงแต่แร็กยาวเลยนะตอนนี้2แร็กโคนเลย เดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าพ่อค้าเนี่ยเป็นตัวละครโกงไหมหมีก็ให้โกงต้นๆที่หมีเล่นมาเพราะว่าอันนี้หมีไปวัดกับเพื่อนที่แบบของพอๆกันอ่ะหมีก็ได้ damage อันดับ1ตลอดนะเดี๋ยวหมีขึ้นโชว์ให้ดูดีกว่า คือแต่เพื่อนๆต้องใส่ของเป็นด้วยนะครับ ก็มันก็ทุกอาชีพแหละ ถ้าทุกอาชีพเพื่อนๆบิวถูกมันก็เก่งหมดแหละใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเวสายฟรีสายเติมน้อยก่อนเลยนะ เอาเดี๋ยวแรกฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายทำเป็นของดันให้หมดเลย นี่ของดันตามนี้นะ option ตามนี้เลยนะครับ ของตามนี้นะครับ นี่ประดับนะครับ ต่อไปในส่วนขวาน ถามว่าขวานควรอัพไหมใช่ไหมควรนะ ได้ damage ขึ้นอีกเยอะเลย ถ้ายิงหมัดนี่หมีขึ้นประมาณ 2-3 แสนเลยต่อ1หมัดนะครับ แต่ว่าสมุดมันอยู่ที่สมุดด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัพสมุดเยอะ damage มันก็ยิ่งกว้างใช่ไหมเครื่องของหมีตอนนี้500แล้ว500มันขึ้นเยอะแล้ว แล้วต่อไปก็หมวกม้าขาวนะครับ หมวกม้าขาวได้จากแปลนม้าขาว หรือว่าไปกดในดันตรงนี้ก็ได้ครับ กดเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ นี่กดตัวนี้ครับ นี่ตอนนี้แปลนขึ้นไป9ล้านรีบดึงนะหมีว่ายังไงก็ขึ้นนะครับ ประมาณนี้ หมวกม้าขาวถ้าเกิดตีบอสดีที่สุดในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROM มาตั้งแต่สมัยไหนนะ ต่อไปหมวกวันนี้ก็คือเค้กนั่นเองนะครับ ก็มิสเตอร์สครีมตอนนี้ก็ดีสุด ถ้าเกิดตียิ่งตีบวกก็ยิ่งบวกเยอะครับ ก็มีเฮนสุลต่านจัดไปบวก10แล้วอะ damage แรงเบอร์นะครับ ต่อไปในส่วนปากตอนนี้ใส่เป็นบนกระดูกในปากไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีปากน้ำแข็งดีกว่านี้ มันจะบวกเพนนะครับ ต่อไปในส่วนปีกหลังนะครับ ก็เป็นในส่วนปีกแจกหมีลองมันก็ดีสุดอยู่ดีอ่ะ อันนี้หมีไปลองอันนี้มาแล้วเนี่ย นักเนี่ยเครื่องดนตรีอ่ะหมีไปลองบวก skill 4อ่ะ ปีกยังไงก็แรงกว่าอ่ะเดี๋ยวหมีไปลองให้ดูเนาะ อันนี้เราพูดแบบสายฟรีก่อนเลยนะ สายฟรีเริ่มมา แต่คือหมีไม่ได้บอกว่าเริ่มมาต้องไปทำขวานม่วงนะ ถ้าไม่มีงบก็ใช้เป็นดูมแอคขวานแดงไปก่อนครับ มีงบก็ค่อยขึ้น ต้องดู damage หมัดที่5นะครับ Damage หมัดที่5อยู่ที่423,000นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีลดให้ดูนะ อ่ะเห็นไหม423,000 damage หายไปครับ แต่ว่า damage หายแค่หลักพันเองนะ ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะ แต่คือไอ้นี่แรงกว่าจริงปีกครับ มีก็เลยแนะนำทำใช้ปีกก็พอแล้วครับ นะ ใส่ปีกแรงกว่านะครับ อันนี้หมีไม่ได้กินยากินอะไรนะ ถ้ากินยาก็เป็นล้านอ่ะ คือตอนนี้ต้องบอกว่า damage หมียิงบอสก็ประมาณล้านสองล้านนะ หมัดต่อหมัดต่อหนึ่งหมัดนะล้านสองล้าน แต่คืออย่างที่บอกไงตัวเราหมัดมันรัวหมัดมันเร็วนะครับ damage มันเร็ว เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกของใส่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันว่าถ้าเกิดสมมติในอันนี้เราพูดถึง way ช่วงแรกไงว่าเราใส่อย่างนี้ไปก่อนถูกไหมครับ ต่อไปถ้าเกิดเรามีงบแล้วเนี่ยคืออันดับแรกคือเพื่อนๆต้องใส่ของให้ครบตัวก่อน ถ้าเกิดเราจะเอาไปซื้อของเนี่ยไปลงฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาพร้อมกันไม่ไหวแน่นอนครับ ตายแน่นอนนะเลยขออนุญาตอย่างที่หมีบอกทำฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นของดันแล้วก็ฝั่งขวาแฟชั่นบางอย่างฟรีได้ก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ไปเน้นขวานครับ ขวานก็ใส่ดูมแอคทำ2รูไปก่อนเพราะว่าต้องใส่การ์ดนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยไปขึ้นทำเป็นม่วง
啊哈，欢迎光临本。
เดี๋ยวขออนุญาตพูดไล่เลยนะ หลังจากที่ทำตรงนี้ไปเสร็จแล้ว step ต่อไป step ที่2ก็คือซื้อของใส่ตัวฝั่งซ้ายถูกไหมครับ ฝั่งซ้ายที่ทุกคนต้องทำก็คือโรซ่าแต่ว่าต้องบวก12นะ แล้วถ้าเป็นไปได้ option ก็ดีสุดคือเพน9แต่ว่ายากครับที่จะออกนะ อย่างน้อยก็บวก12ถึงจะใส่ได้มันถึงจะดีกว่าโล่ของนายดันนะครับต่อไปเป็นในส่วนเสื้อที่คนถามมาเยอะ ถ้าเกิดสมมุติงบน้อย หมีแนะนำเป็นเสื้อพ่อค้าครับ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยเสื้อพระ เสื้อพระเนี่ยแค่ใส่เห็นไหมมันจะคิดเนี่ยทุก HP 200ของเราเห็นไหมครับ เพิ่มคิดเนี่ยเพิ่ม Attack ของเราเนี่ย1แต้มเห็นไหมจะได้อยู่ที่ 1,500 แต้ม ซึ่งเอาจริงๆต้นเกมกลางเกมถือว่าดีมาก คือแค่ใส่ไปมันก็ดีกว่าเสื้อดันแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือหมีก็ทดลองอัพมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเนี่ยครับ
公开。
ถามว่าระหว่างเสื้อตอนนี้ damage ต่างกันไหม เสื้อพระแค่เอาแค่อัพแค่2ขั้นเนี่ย damage มากกว่า 10,000 พอนี้บอกได้เลยว่าเสื้อพระดีกว่าใน way นี้นะครับแต่เกิดเพื่อนๆจะอัพถึงขั้นไหนใช่ไหมครับ 3 4 5 6 ขั้น 7 ขั้น 7 จะได้ strength อีก 5 แล้วก็ไอ้พวกเลือดพวกวิทพวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีแล้วด้วยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ต้องไปอัพเกินขั้นนั้นนะ เอาแค่หยุดแค่ขั้น 7 ก็พอประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่หมีใส่เสื้อตัวนี้ก็ damage แรงกว่าแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวหมีไปลองให้ดูนะครับเอ้ยเดี๋ยวหมีขอพูดของให้จบก่อน
市场正在变化，
ต่อไปเป็นส่วนผ้าคลุม ผ้าคลุมก็ Ancient Cap ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ อย่างต่ำต้องบวก12เราถึงจะใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่บวก12ไม่ใส่ของดันยาวไปเลย ไม่แนะนำนะให้แบบไปใส่ Ancient Cap บวก4บวก5ใส่ของดันดีกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะ จะเปลี่ยนทั้งทีคือต้องบวก12นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนรองเท้าก็ถ้าเอาแบบงบประหยัดหมายาย เพราะหมายายถูก หมายายจะอยู่ที่1.5 ล้าน แต่ถ้าเอาดีสุดก็คือ rune boots แต่ rune boots มันแพงตอนเนี้ย อันนี้แบบเจาะรู ถ้าไม่เจาะ8ล้านแพง เพราะนั้นในเวสายที่เราเติมน้อยก็อาจจะแนะนำเป็นในส่วนนี้ครับรองเท้าหมายาย แค่บวก12ก็เจ๋งแล้วเห็นปะ rune boots โอ้โห rune boots แพงครับ แพง ยิ่งบวก12นี่โห ต่อไปเป็นส่วนประดับให้ใส่สร้อยดันครับ เพราะว่าสร้อยดันจะบวกค่าเจาะเกราะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีงบประมาณแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็น อันนี้มีเอามาจากท็อปจีนเลยนะ ก็คือประดับน้องแมวแต่ต้องบวก12 ประดับน้องแมวบวก12จะบวกค่า pen 3%เลยครับ ก็คือใส่2ข้าง6 ซึ่งช่วยเราได้เยอะนะครับ
公开。
แต่อย่างที่หมีบอกนะ ถ้าเราไม่มีงบจริงๆก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ ใส่แค่ประดับดัน โอ้โห ประดับแมว12มีเห็นขายอยู่400ล้านนะ ยากครับ แต่ว่าหมีทำไกด์แล้วนะ วิธีเก็บเงินอาทิตย์ละ100ล้าน 4อาทิตย์400ล้าน เพื่อนๆไปดูได้ครับ คลิปล่าสุดมีลงอยู่ก็ทำตามได้เลยครับ ก็เท่ากับว่า1เดือนหมีก็ได้ประดับน้องแมว1ชิ้นแล้วเห็นไหม ต่อไปเป็นส่วนขวานดูมดีที่สุดแล้ว เพราะว่าหลักๆเราใช้ Arm Cannon แล้วก็ จะมีตีมอนธาตุไฟที่แรงครับ แล้วก็บวก strength attack เยอะ ยิ่งบวก15ยิ่งเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดถามสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย จะไปทำบวก15หมีไม่แนะนำนะ บวก10ก่อน แล้วก็ไปทำของอย่างอื่นให้เสร็จก่อนทั้งตัว แล้วค่อยกลับมาทำบวก15ตอนที่เราเงินเหลือจะดีที่สุดครับ หมวกก็อย่างที่หมีบอกนะ หมวกม้าขาว ดีสุดแล้ว ถ้าตีบอส ไอ้ตรงนี้พูดหมดแล้ว ฝั่งขวาตอนนี้ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วที่ลองนะครับ แต่อนาคตก็มันจะมีหาง ปลาโลมาก็ ซื้อจากคู่มือในร้านประมูลได้เลยครับ แต่ไม่ได้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวอนาคตจะมีปลาโลมา แล้วก็มังกรบวก10บวก Attack Skill 10% อันนั้นนะดี แต่ยังไม่มา แต่ว่าอนาคตมาเนี่ย เพราะดูเซฟจีนมีนะครับ อันนี้จบในส่วนของใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีไป test ไอ้นี่ให้เสื้อผ้า บางทีเพื่อนๆสลับพ่อค้ามานึกว่าแบบไอ้หุ่นยนต์มานึกว่าแบบมันเดินช้า แค่เราอัพมาโลเกียแค่5แค่นี้มันก็เดินไวแล้วครับ ไม่ต้องไปอัพ6นะ <coughs> หมีกดผิด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวหมีจะบอกวิธีอัพ skill เฟือง ทุกอย่างที่หมีรู้ ถ้าจะเอาคลิปละเอียดก็ไปดูคลิปที่หมีทำไว้ตั้งแต่ closed beta ครับ อันนั้นละเอียดยิบเลย ยิบแบบยิบเลยอ่ะ อันนี้เราใส่เสื้อดันก่อนนะครับ อันนี้มีไม่ได้กดยากินอาหารไม่งั้นก็ไอตรงนี้หมัดละแสนเอ้ยหมัดละล้านสบายครับ ถ้ากดอาหารกดอะไรก็อย่างที่บอกหมัดละประมาณ1.5 ล้านถึง2 ล้าน ถ้าเป็นสุลต่านที่เล่นเนี่ย เดี๋ยวบอกวิธีให้ ถ้าอยากเอาหมัดละ4 ล้าน10 ล้านก็ทำได้ครับ 423,000ใช่ไหมครับ อ่ะใส่เสื้อผ้างับ เป็นเท่าไหร่ครับ เห็นนะ จาก 423,000 ขึ้นมาอยู่ที่ 7,000 ครับ ก็ถือว่า damage ขึ้นมาเยอะ ทั้งที่ว่าเสื้อแบบใส่ noob ๆเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ใส่ อันนี้ใส่นี่ด้วยนะครับ มูแนกด้วยนะ ถ้าเกิดไปสมมติเราใส่การ์ดอย่างเงี้ย หรืออะไรแบบเนี้ย มันจะช่วย ทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้ เพราะว่าเสื้อนี่ก็แทบเปล่าๆเลยถูกปะ มาในส่วนของพ่อค้าที่ต้องดึงนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องการ์ดด้วยแล้วก็ของที่ต้องดึงนะ อันนี้คือสำคัญนะครับ
我有
ของที่ต้องดึงของพ่อค้า อันนี้มีขออนุญาตแนะนำเลยนะ
你还是买吧，
ก็คือเสื้อผ้าครับ
总能找到你想要的。
เสื้อผ้าเพื่อนๆต้องหาค่าเจาะ 15-20 แล้วก็ต่อไปก็คือขวานดูมแอคต่อให้เพื่อนๆทำม่วงไปแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องดึงในตลาดนะครับ
看准时机，低买高卖，是商人的生存之道。
ให้เพื่อนๆ save ไปเลยครับ เนี่ย อย่างเช่นเราหาของอะไรเราก็พิมพ์ไปในนี้ครับ ปกติมี save ในคอมนะ ในมือถือมัน มีไม่ค่อยได้มากดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็กด search เลยเห็นปะดูมแค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ ให้เพื่อนๆ save ให้หมดเลย ดูม X1 ดูม X2 ดูม X ดาว เพราะว่าบางทีเรา search ดูเราต้อง search ดูให้หมดครับ หาอะไรใช่ไหมครับ ก็ ignore defense 10 15-20 ทั้งขวานเลยครับ แล้วก็ อุ๊ย 10 10 ไม่เอา 10 เดี๋ยวต้องไปหาใหม่ครับ ต้องหา 15 ครับ ยังต่ำนะ เนี่ยหาให้หมดเลย เนี่ย อันนี้ ignore แต่ว่า 5 ไม่เอาครับ นั่นแหละให้เพื่อนๆ search หา 1 ขวาน ต่อไปเป็นในส่วน เซนโลฟนะครับ สะกดงี้ปะวะ เออ ใช่ เอ้ย เซนแคป เซนแคป ขออภัยนะครับ นี่ อ้าว เนี่ย เพื่อนๆต้องมา search หาครับ ถ้าเกิดเจอ ignore defense น่ะ 15-20 อ่ะ ค่อยดึง ไม่ต้องไปดึงไอแรง attack นะ การโจมตีของหมัดพ่อค้ามันเหมือนไกล แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ มันคือโจมตีระยะใกล้นะครับ ไอ้ไล่เวทพวกนี้ไม่ต้องไปเอานะครับ หาและเจาะเกาะ เสื้อเพราะจริงๆเสื้อมันไม่จำเป็นต้องบวกเยอะนะ จริงๆแล้วอะขอแค่แบบอัพขั้นก็พอแล้ว แล้วก็เจาะรู หลักๆที่เพื่อนๆดึงก็คือเนี่ยแหละครับ อย่างที่หมีบอกก็คือเสื้อผ้าแล้วก็เป็นในส่วนขวาน พยายามหาเจาะเกาะให้ได้
公平。
อ่ะ ต่อไปในค่าเจาะเกาะนะครับ ค่าเจาะเกราะที่เราควรจะต้องทำก็คือให้ได้ประมาณ 90-100 ก็เพียงพอนะครับสำหรับการตีบอสนะ เนี่ยของมีอยู่ที่ 87 แล้ว ก็ถ้าเกิดสมมติหมีได้ขวานเจาะ15 หรือ 20หมีก็เป็น100ก็จบแล้วใช่ไหมแล้วก็เสื้อหมีหาเจาะเกราะอีก15 20หมีก็จะสามารถถอดมูแดกออกได้ถูกไหมครับแล้วก็จะกลายเป็นเจาะ100ทีนี้เสื้อใส่อะไรก็ใส่ให้มัน damage แรงกว่าเดิมก็คือใส่การ์ดตีบอสครับ นี่เราก็ใส่เสื้อเห็นป่ะตีบอสขึ้นอีก 10% แต่ว่าเป็นไปได้ค่าเจาะควรทำ100หนึ่งอันนี้เราพูดถึงคอนเทนต์ PVE ตีบอสเอา100เดียวก็พอแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นเวสาย PVP จริงๆอ่ะที่แบบว่ากะขึ้นชั้นอันดับ1อะไรแบบนี้หรือว่าแข่งกับสุลต่านเจาะต้องทำ140ขึ้นไปครับไม่งั้นยิงเขาไม่เข้านะ แต่ว่าเจาะเกาะเนี่ยมันจะมีออกหน้ากากด้วยนะมีตอนเช้าเพื่อนหมีได้อยู่เจาะ15โคตรโชคดีเลยถ้าเราได้ตรงนี้มาจะช่วยได้เยอะแล้วราคาก็แพงมากประมาณนี้นะครับ ต่อไปจบเรียบร้อยนะของที่ต้องดึงนะครับต่อไปเป็นในส่วน option การ์ด แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำเจาะเกาะ100ได้เนี่ยจะเป็นเสื้อแล้วก็เป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยอาวุธเพื่อนๆเขาเอาโจมตีใกล้ 10% ก็ได้อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราบวก damage โจมตีใกล้กับ damage หุ่นคิดเหมือนกันนะครับจะเป็น arm cannon หรือว่าจะเป็นในส่วน knuckle boost คิดหมด ต่อไปเป็นส่วนการที่ต้องทำนะ อันนี้หมีแนะนำเลยคุมที่ดีที่สุดก็คือพีโอนี่ดาวได้จากกิจกรรมนะครับเนี่ยแต่ว่าหมีจบไปแล้วเลยไม่ขึ้นนะครับ ค่าทำการ์ดตรงนี้จะอยู่ที่40ล้านใช้อยู่ 2,000 แต่เพื่อนๆสามารถลง Oracle ครับลง Oracle ก็ฟรีอ่ะอย่างที่หมีทำนะครับ นี่พยายามผ่าน9ให้ได้ครับ พยายามผ่านขั้น95จะได้นี่การ์ดฟ้า2หมีกดไป20รอบหมีจะได้การ์ดฟ้าประมาณ 28-30 ต่อ1 week ได้ตรงนี้หมีเปิดการ์ดมาถ้าเป็นการ์ดแพงการ์ดฟ้า5-6 ล้านหมีไปขายถ้าเป็นการ์ด 1.1 หมีก็ไปย่อยก็ได้ กลมๆอ่ะ50การ์ดฟ้าเพื่อนๆก็สะสมจากตรงนี้ฟรีได้เลยสามารถทำพีโอนี่ดาวฟรีได้นะไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องแบบ ไปซื้อหรืออะไรพีโอนี่ดาวคุ้มไหมจากที่หมีใช้หมีบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าได้คอนเทนต์ฟาร์มเหมือนว่าฟาร์มเราไปตี monster ที่เลเวล เยอะกว่าเราตีไม่โดนก็ต้องใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการตีบอสได้ทุกแบบเลยมิโนทอร์แรงกว่าถ้าไปตีขนาดใหญ่ก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกพี่โอนี่มันตีได้ออเราไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดจบเลยใบเดียวคุ้มกว่าแน่นอนนะ แต่เกิดเพื่อนๆที่ว่าจะไปทำเป็น จะไปตีตัวไหนเราเปลี่ยนธาตุตามนั้นมันก็ดีครับมันก็จะแรงแต่เพื่อนๆก็หมดเยอะหมดเยอะกว่านะ มีแนะนำพี่โอนี่ดาวควรจะทำเพราะว่ามันจบเลยทุกคอนเทนต์PVP ก็สำคัญบางทีไปเจอพวก Ranger Ad ค่าฟรีมันเยอะมากมีถามคนในกิวอ่ะ500-600ถ้าค่าฮิตเราไม่มีพี่โอนี่ตีโดนยากมาก skill ไม่ค่อยโดนแต่ว่า arm cannon ของเรามันมีข้อดีก็คือยิงไปแล้วเนี่ยโดนแน่นอนอันนี้ก็เป็นข้อดีครับ แต่เมื่อก่อนตอนที่เอารถเข็นไปชนเขาอะโอ้โหมีดบ่อยมากพี่เอานี่ช่วยได้เยอะจริงๆ แต่ว่าถ้าเราขี่หุ่นแล้วใช้ Arm Cannon ก็ไม่ต้องครับ แต่เราก็ได้ damage 10 skill เห็นไหมจาก skill 10%นะครับ แล้วนอกอีกใบหนึ่งก็คือมิโนทอร์เพราะว่าบอสเกมนี้เป็นขนาดใหญ่ 70%แต่เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะ ตีตามธาตุได้ แต่มิโนทอร์จะควบคุมกว่า ก็ควรหาซื้อประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นใน way PVP มีจะใช้พิโอนี่คู่กับไฮด้าครับ มียิงคนนี่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 นะ ยิงแรงมาก ยิงพวกตัวนิ่มๆนี่โอ้โหนัดเดียวร่วงเลยครับ อันนี้หมีบอกได้เลย ดันแต่ละอันจะกวาดได้ต้องผ่าน ไม่ใช่ครับ ดันแต่ละอันลงเป็นปาร์ตี้ได้ครับ อ๋อไอคลิปที่หมีทำ1อาทิตย์100 ล้านใช่ไหมอ๋อ อันนั้นเราลงคนเดียวไม่ได้ Oracle 95ไม่มีทางเลย ให้สุลต่านเติมพันล้านหมื่นล้านก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อนะครับ นี่หมีพูดถึงอะไรวะ <laughs> ลืมแล้วว่าเป็นยิ่งเป็นคนขี้ลืมออกพูดถึงเรื่องการ์ดนะต่อไปเป็นในส่วนการ์ดหมวกใส่เป็นมดดาวครับ แล้วก็การ์ดโล่ถ้าเกิดเป็นใน Oracle หรือว่าใน War มีจะใส่เป็นการ์ดไอ้นั่นนะมาน้ำแต่ถ้า War เอาจริงๆเป็นการ์ด กบแดงจะดีกว่าครับ มันจะทำให้เรายืนนานกว่า ต่อไปเป็นในส่วนเสื้อเสื้อดีสุดตอนนี้ค่าเจาะเกราะทุกคนถึงไม่ค่อยถึง100เราก็ต้องใส่มูแนกไปก่อน แต่อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำเสื้อกับขวานเจาะ15หรือ20ได้สัก2อัน เราก็ไม่ต้องใส่มูแนกแล้ว เราก็ไปใส่การ์ดตีบอส หรือว่าถ้าเกิดไปตีคนก็ใส่เป็นพวกบวก attack เยอะๆก็ได้ครับ มันก็ได้ damage ฟรี ต่อไปผ้าคลุมการ์ดจริงๆดีสุดน่าจะเป็นการ์ดไอ้นี่ครับ ที่บวก DEX ถ้าเป็นสายหมัดอะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่า บางคนเขาก็นิยมหมามากกว่านะ หมามันครอบคลุมกว่าจริงๆ แต่หมามันคิดจาก strength อะแหละ นี่ถ้าเกิดสมมติจะเอาหมัดแบบโคตรมหาบาลัยเลยใช่ไหมครับ แนะนำว่าเอาการ์ดกบครับผม เพราะว่าหมัดเนี่ยมันจะคิดจากค่า DEX เยอะมากเห็นป่ะเนี่ยมันบวก DEX 10แล้วก็ทุก18 DEX เนี่ยเราจะเพิ่ม 0.5 ซึ่งของเราหมัด DEX เรา99อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปอัพในส่วนเฟืองของ DEX ด้วยครับ มันยิ่งบวกเยอะนะ แต่ว่าเท่าที่มีเห็นส่วนใหญ่คนก็จะชอบใช้หมามากกว่า เพราะว่ามัน arm cannon ได้ด้วย ไอ้แล้วแต่เพื่อนเพื่อนเลือกแล้วกันแต่หมาจะครอบคลุมจักรวาลกว่าเท่าที่มีมอง แต่ถ้าเกิดสมมติงบน้อยก็ใช้เป็นกบก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครเล่นกะว่าจะเป็นสายหมัดแบบยิงแบบหมัดละ4-5 ล้านเพราะว่าที่มีเห็นคนที่เขาล่าบอสหมัดยิง3-4-5 ล้านเขาก็ใส่การ์ดกบนะ แล้วก็การ์ดกบราคาก็อ่ะ100 ล้านเหมือนกันว่ะ แม่งเท่าหมาเลยเหรอวะ อุ้ยหมาแพงกว่าอยู่แล้วแหละอ่ะประมาณนี้นะครับ เลือกเอา ถ้าเกิดสมมติไม่มีงบประมาณก็แบบหมีก็ได้ครับ สายฟรีสายเติมน้อยก็ใส่การ์ดแจกไปตีบอส5%ก็ใช้ได้อยู่ ไม่เปลืองด้วย ต่อไปเป็นส่วนการ์ดรองเท้าใส่ฟิลัสครับ บวกวิทบวกเลือดนะครับ10% ดีสุดใช่ไหมดีสุดหมีให้ประดับ2ชิ้นก็คือใส่การ์ดหมีดาวครับหมีทำมาใบหนึ่งแล้ว หมีดาวจะบวกฮิตแล้วก็บวก attack 3%ครับซึ่งเป็นอะไรที่เราสามารถตีครอบคลุมจักรวาลใส่2ใบจบเลย war ก็ดี PVP ก็ดี PVE ก็ดีถูกไหมครับเพราะว่ามันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไง attack ของเรา มันก็จะดีกว่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่าจะตีบอสตีอะไรแบบเอา damage แบบโหดๆก็ต้องใส่การ์ดให้ตรงท่าอย่างเช่นไปตีบัฟโฟเมตเป็นความมืดก็ต้องใส่ซันต้าพูลิง2ใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเป็นต้นนะ อันนี้จบไปส่วนเรื่องการ์ดแล้วต่อไปเป็นส่วนเรื่องเฟืองนะครับเอ้ยเดี๋ยวเอา status skill ก่อน status ถ้าเกิดเป็นสายหมัดให้ dex ล้วนเลยครับ dex มันคิดค่าหมัดของเรานะครับโดยตรงเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ความเสียหายเพิ่มตามค่า attack นอกจากนั้นแล้วเฟืองเราก็ต้องไปอัพด้วยครับยิ่งแรงยิ่งอัพเยอะยิ่งแรงนะครับเพราะค้าเอาจริงๆใช้เฟือง150ก็คือเก่งแล้วแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ damage แบบหลักหมัดละ3ล้าน5ล้านเฟืองต้องประมาณ500เฟืองต้องประมาณ500ครับถึงจะทำได้นะ แล้วเป็นไปได้ถ้าขวานบวก15ได้ก็ยิ่งทำง่ายมากนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่อง status นะครับ dex 99ก่อนที่เหลือก็เอา strength แล้วก็ถ้า strength กับ dex เต็มแล้วมีอาจจะไปเอา luck เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีค่าเฟือง rune เนี่ยที่เราอัพอ่ะคิดจาก luck เนี่ยเป็น attack ก็ด้วยแต่ว่าเราจะไปอัพในส่วนตอนท้ายเกมตอนนี้เราต้องไปโฟกัสก็คือ rune ที่บวก dex rune ที่เปลี่ยนจากค่า dex เป็น attack ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจากที่มีถามเพื่อนหมีเป็นสุลต่านเขาใช้การ์ดกบนะใส่ถ้าเล่นเป็นสายหมัดอ่ะเขาใส่การ์ดกบ เห็นแบบใส่ที damage ขึ้นหมัดนึงขึ้นประมาณ300,000แต่ว่าสมุดเขาเยอะสมุดเขาไป1,300หมีเพิ่ง500เอง หมีไม่ได้สายเติมเยอะด้วยแหละถ้าสายเติมเยอะหมีก็คงไม่ต่างกันอ่ะมันกดมันอยู่ที่ว่าเรารู้ว่าต้องทำอะไรใช่ป่ะ อัดเยอะๆแค่นั้นเองครับถ้าเรารู้หลักแล้วมันก็ง่ายใช่ป่ะ เดี๋ยว skill ก่อน skill ถ้าเกิดเราเริ่มมาตอนคลาส1คลาส2ให้อัพที่ class attack นะครับนี่รถชนก่อนเลยแล้วก็ enchant car เต็ม change car เต็มแล้วก็ skill ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าในส่วนพอเปลี่ยนคลาส3ก็ค่อยรีเอารถเข็นออกเพราะเราไม่ได้ใช้อย่างอื่นเหมือนกันอย่างนี้เลยครับสายหมัด อัพได้ตามนี้เลยครับแต่ว่าไอ้ตรงมาโดเกียตรงนี้อัพแค่5พอนะพอดีวันนั้นหมีนิ้วไปโดนแค่นั้นเอง มาโดเกียอัพ1ก่อนแล้วก็มา Knuckle Boost เต็มครับแล้วก็มาอัพ X Mastery ได้ค่าเจาะเกาะฟรีด้วย 10% และ Attack 100 ต่อไป Anti Gravity แล้วก็ถ้า Sand Side Sand Side ก็เหมือนท่าพุ่งของแอดแต่แอดจะกระโดดตีลังกากำลังของเราจะพุ่งข้างหน้า ท่านี้เป็นท่าเอาไว้ตัวรอดครับเวลาลงดันบอสเข้าถึงตัว PVP แอดมาตุ๋ยเราก็พุ่งหนีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อัพตรงนี้เสร็จแล้วก็นี่เลยท่า Wind Walk ช่วยปาร์ตี้ตายยากครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาอัพ New Type Barrier จบแล้วแค่นี้เองจริงๆ เดี๋ยวสาย PVP เดี๋ยวมีทำแยกให้วันพฤหัสเพราะว่ามี war เดี๋ยวค่า200ศพบวกให้ดูแล้วเดี๋ยวมาทำไกด์ตรงนั้นดีกว่าจะเข้าใจง่ายมากกว่าประมาณนี้นะครับ มีในส่วนสุดท้ายแล้วเฟือง เฟืองที่เราต้องโฟกัสนะเราพูดถึงตอนเป็นพ่อค้าใช่ไหมครับคลาส1คลาส2อ่ะ ก็อัพ car attack ครับนี่ car attack จะมีอยู่ทั้งหมด5เฟืองครับอัพให้หมดเลยแค่นี้ก็รถเข็นแรงแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นตอนพ่อค้าคลาส1คลาส2ก็อัพไอ้นี่ครับ อะไรนะ Change car ก็คือบวกช่องรถแค่นี้เอง damage เพิ่มไม่อยู่ประมาณ5จุดอัพให้หมดเลยครับต่อไปพอเราขึ้นเป็นหุ่นเสร็จแล้วสิ่งเราต้องอัพก็คือเราจะต้องเตรียมเฟืองทั้งหมดคือ150อัพนี่ก่อนเลย นี่ rune หมัดนะครับ Circusive Fighting Plus นะครับก็คือบวก damage ต่อ rune 50แล้วก็ทุกครั้งเวลาเราตีมันจะ stack ขึ้นเรื่อยๆ5รอบ อย่างเช่นเรายิงประมาณ 800,000 ก็ขึ้น 840,000 ไปเรื่อยๆก็ประมาณล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปเราต้องโฟกัสนะครับ rune ที่2ก็คือ Dex นี่ครับ Dex Switch ตรงนี้ก็อย่างที่บอกมันก็จะคิดค่า Dex ของเราเป็น attack นะครับตรงนี้มีทั้งหมด 5-6 จุดอัพให้หมดเลยครับ Dex Switch 1 2 3 4 5หลังจากอัพตรงนี้เสร็จให้อัพอะไรต่อถ้าเป็นของหมีมีอัพ Ignore Defense ครับได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มอีก3มันจะทำเจาะเกราะ100ง่ายพอเราทำเจาะเกราะ100เราก็ไปลง Attack ทีนี้เราก็แรงโคตรแล้ว ต่อไปนะครับถ้าเกิดอันนี้พูดถึงเป็นหมีนะ rune Dex rune อะไรครบเสร็จแล้วอัพอะไรต่อมีขออนุญาตแนะนำไปที่ขวาล่างครับจะมีพวก rune Dex เยอะมาก กดดูแป๊บนึงนะครับ หมีจำได้ว่ามันเยอะ นี่เห็นนะค่า Dex เห็นไหมครับแถวนี้จะมีเยอะเลยประมาณ10กว่าจุดเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆอัพให้หมดเลยเจอ Dex เจออะไรเนี่ยอัพให้หมดเลยครับ แถวๆเนี้ยเยอะๆเยอะแยะ อันนี้ Strength ก็ได้ damage นะแต่ว่า Dex จะดีกว่าถ้าสายหมัด แล้วพออัพ rune Dex ที่ได้บวก Dex ตรงนี้เสร็จแล้วอัพอะไรต่อ ถ้าเป็นหมีเอา Luck Switch ต่อ Luck Switch ก็คืออย่างที่หมีบอกว่าสุดท้ายแล้วเราอัพ Dex กับ Strength เต็มแล้วเราก็ต้องไปอัพ Luck เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนค่า Luck ของเราเป็น attack ทีหนึ่งก็คือเราจะได้3ต่อเลยประมาณนี้นะครับ ต่อไปสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปอัพอะไรที่บวก attack ฟรีๆครับอย่างเช่นพวก attack strength อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี rune Axe Mastery อะไรพวกนี้ refine แต่มันไม่ได้บวกเยอะนะแต่ว่าเราไม่รู้จะอัพอะไรแล้วเราก็ต้องอัพครับ เนี่ยพวกเนี้ยอัพให้หมดเลยใส่ขวานบวก20 refine 10% อะไรพวกนี้อัพให้หมดอ่ะแค่นี้ครับจบแล้ว สรุปหุ่นนะครับอันนี้หมีบอกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่ หาเงินเก่งที่สุดในเกมแน่นอนขายของได้13ช่องแล้วก็ damage ถ้าเล่นเป็นโหด ยืนยันจากหมีได้เลยว่าหมีแข่งกับเพื่อนที่แบบว่า ของพอๆกันหมีก็ได้ที่1ตลอดนะเพราะว่าข้อแรกคือตัวเราเนี่ยมันยิงไกลครับพอเรายิงไกลแล้ว damage เรามันทำได้ต่อเนื่องแอดคีอ่ะบางทีเข้าไปนัวกับบอสบางทีโดนบอสตกตายในก็เหมือนกัน damage เราจะต่อเนื่องกว่า damage เราไม่ต่างจาก Ranger เอาที่หมีลองถ้าของพอๆกันนะครับ ประมาณนี้ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำของของพ่อค้าก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สรุปถ้าใส่เวแบบหมีเนี่ยก็หมัดใส่บอส2-3ล้านเอาแบบไม่ buff เลยนะ ถ้าแบบ buff ก็4-5ล้านแล้วแค่หมีใส่ของแค่นี้ แล้วก็มั่นใจเลยว่า damage ตอนตีบอสก็ถือว่าโหดธานาทอสหรืออะไรแบบนี้ก็ damage ถ้าดูไปดู damage ก็ดูที่หมีลงดันก็ได้ครับ เดี๋ยวหมีก็ทยอยลงมาให้เรื่อยให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ไกด์เต็มเต็มแบบเวอร์ชันหมีลงไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปดูตรงนั้นได้จะแน่นกว่าตรงนี้เยอะ ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ